การวิ่งไล่บอลเก็บบอลที่ทำได้อย่างคล่องแคล่วและเป็นระบบ รวมถึงระบบเกมรุกที่ดูแล้วเพลินตา ของทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวอลเลย์บอลระดับเยาวชน ซึ่งภาพถ้วยรางวัลแบบเต็มห้อง คือสิ่งที่การันตีความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนนะครับที่ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง และก็ป้อนนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติไทยสำหรับโรงเรียนกีฬานครนนท์จุดหนึ่งนั่นก็คือการนำระบบการเล่นแบบญี่ปุ่น หรือว่า Japan Way เข้ามาใช้ครับ โค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงที่เป็นผู้นำระบบการเล่นของญี่ปุ่นมาปรับใช้กับนครนนท์กว่า 20 ปี จากการชื่นชอบในการเล่นสไตล์ของญี่ปุ่นที่ไล่เก็บแต้มกับคนที่สูงใหญ่กว่า อีกทั้งยังหาความรู้เพิ่มเติมจากโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ FIVB ส่งมาอบรมที่ไทย แม้จะเป็นเรื่องยากในการปรับผู้เล่นไทยมาเล่นระบบสาวแดนซามูไรในช่วงแรก แต่ด้วยความมุ่งมั่นทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปทำให้เด็กนครนนท์มีผู้เล่นติดอยู่ในทีมชาติไทยทุกรุ่นอายุ
สำหรับบ้านเราผมว่าเป็น ทิศทางที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่เราก็สามารถค่อยๆซึมซับให้เขาเข้าใจนะครับ แต่จะให้เหมือนญี่ปุ่นเลย ผมว่ามันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่า ด้วย นิสัยของชาวญี่ปุ่นด้วยของคนญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ทำอะไรจริงจังตั้งใจ ส่วนเด็กไทยของเราก็ อาจจะมีความตั้งใจน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลบมีอู้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ เยาวชนไทยยังขาดนะครับ ที่เราต้องพยายามเติมแล้วก็อบรม นะครับ สร้างวินัยให้เขาให้เหมือนญี่ปุ่นให้ได้
ซึ่งหนึ่งในนักกีฬาที่ถูกจับตามองอย่างออมออมจามิกร ทีละไม้คล้ายคลึงกับรุ่นพี่บีมพิมพิชยากกรำจนได้ฉายาบีม2ที่พกความสูงมา 182 เซนติเมตรด้วยวัยเพียงแค่ 14 ปีที่เผยว่าช่วงแรกก็ปรับตัวให้เข้ากับระบบของญี่ปุ่นได้ยาก แต่ด้วยความขยันความอดทนทำให้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นจนเดินหน้าต่อไปได้ เช่นเดียวกับน้ำฝนทิสุดาที่ใช้ระบบ Japan Way สร้างความคล่องตัว เพราะอยากตามรอยรุ่นพี่ และลึกๆก็คืออยากพาทีมชาติไทยไปแข่งขันโอลิมปิกเกม
จะบอกว่ายากก็สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราก็แบบเพิ่งขึ้นมาเป็นมัธยมแรกๆค่ะ ก็จะแบบมีเหนื่อยบ้างแบบตามพี่เขาไม่ทันบ้างค่ะ มีพี่บีมพิมพิชยาค่ะ เพราะว่าพี่บีมเล่นบีหลังตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ สวยด้วยค่ะ เล่นดีมากค่ะ อยากจะติดชุดใหญ่แล้วก็อยากเล่นลีกต่างประเทศที่ได้เงินเดือนดีๆค่ะ
เคลื่อนตัวแบบญี่ปุ่นก็ต้องเคลื่อนที่ทุกลูกค่ะ ต้องเน้นการเคลื่อนที่เยอะแล้วก็ต้องมีการเคลื่อนที่ได้ไวแล้วก็ต้องคล่องด้วยค่ะ ค่ะก็อยากจะติดทีมชาติค่ะแล้วก็อยากมีโอกาสไปเล่นลีกต่างประเทศด้วยค่ะ
ซึ่งปีนี้ทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์กวาดแชมป์ไปแล้วกว่า 10 รายการ และหากนับตั้งแต่ปี 2547 นครนนท์กวาดแชมป์ในทุกรุ่นอายุไปถึงกว่า 130 รายการ ซึ่งนำมาด้วยการผลิตนักกีฬาทีมชาติไทยที่แข็งแกร่ง ซึ่งโค้ชเอ็มเผยว่าหากได้เครื่องมือที่ดีกว่านี้ ทั้งผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นที่มาถ่ายทอดแก่นแท้ของระบบวิ่งสู้ฟัด โอกาสที่ไทยจะยังคงความสำเร็จในเวทีโลก และไปโอลิมปิกเกมหนแรกก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ วิริยะ ตันนุกุลกิจไทย PBS รายงาน